สวัสดีเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับมาเจอ Candy Bonanza ของเรานะครับเกมนี้นะครับซื้อ free spin ขั้นต่ำเพียงแค่ยี่สิบบาทเองนะครับโอเคครับขออนุญาตจัดเลยแล้วกันยี่สิบบาทเราจะได้สิบ free spin นะเพื่อนๆ ก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันซื้อ free spin ขั้นต่ำเพียงแค่ยี่สิบบาทนะครับโคตรคุ้มเลยครับค่ายนี้นะครับสุดยอด ผมว่ามันก็ได้ตามราคาของมัน บึ้ม คูณสี่เป็นหกคูณอีกห้าเป็นสิบเอ็ดโอเค ก็ได้สมราคาของมันนะครับเพื่อนๆใครอยากเล่นนะครับหรือว่าเกมทำกำไรหรือว่าเกมรายได้เสริมห้าบาทก็ mega win แล้วนะครับผมมา สุดยอดนะครับมันก็น่าเล่นนะครับเป็นเกมเป็นเกมที่แบบว่าคุคิอานุนินะครับผมมาน่ารักอ่ะตัวคูณมาด้วยนะครับตรงนี้ อ่า big win อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ อันแน่อันแน่ หนึ่งบาทนะครับเพื่อนๆ มันก็ภาพสวยสีสวยน่าเล่นด้วยนะครับผมอ่ะก็มีหลายเกมครับมันมีสี่ร้อยกว่าเกมเราเล่นกันไม่หมดนะครับผมมาเล่นตลอดปีตลอดชาติก็ไม่หมดหรอกครับ มันมีเกมที่แตกดีแล้วก็เกมที่เกลือนะครับมันก็มีนะครับเพื่อนๆ โอ้โหมาอีกแล้วเพื่อนดูดอกนี้ คูณห้าสิบครับเพื่อนๆดอกนี้คูณห้าสิบ พระเจ้า โอ้โห big win big win ดอกนี้หนักหน่อยนะครับถึงจะซื้อ free spin แค่ยี่สิบบาทก็ตามนะครับ โอ้โหตั้งสี่สิบหกบาทได้อยู่นะ มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว ปึ๊บ น่าเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆ ปึ๊บคูณสิบเอ็ดดอกนี้คูณสิบเอ็ด มันได้อยู่นะครับผมอ๋อ น่ารักนะครับน่ารัก <laughs> แคนดี้โบนันซ่านะครับน่ารัก น่ารักน่ารัก โอเคนะครับซื้อยี่สิบบาทได้หกสิบห้าบาทมันก็คุ้มนะครับเพื่อนๆถือว่าได้กำไรมาตั้งสี่สิบบาทนะครับอันนี้ซื้อ free spin ขั้นต่ำเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆโอเคครับ คลิปนี้วิดีโอนี้ขออนุญาตนะครับฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาเจอกันเอ้ย bet แค่ยี่สิบสตางค์เองนะเพื่อนๆโคตรคุ้มเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันนะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ